ก็สวัสดีนะครับ โอ้โห ก้อนหัวน้ำ ไม่อยากจะว่าวทุกคนเบิ้ง รังที่สองนะครับ โอ้โหก้อนหัวน้ำไม่อยากจะว่าว ให้พรานเต้ขึ้นไปตัดนะครับหากิ่งเกาะถุงแล้วก็ตัด ตัดกิ่งไม้ข้างล่างขาเองเอาออกหมดให้โล่งเลยตั้งกล้องเลยสวยๆ สิบเจ็ดมีนาคมนะครับผมวันนี้สิบเจ็ดมีนาคมหกแปดครับ ผึ้งที่พรานต้นเห็นไว้ สองรังนะครับวันนี้ก็มาตีครับผม ตอนแรกว่าจะไว้ยี่สิบวันครับ กลัวผึ้งหายครับผม เพราะว่าเห็นร่องรอยคนผ่านมาทางป่านี้ ก็เลยพาลูกชายมาตีครับ พรานเต้เต้ครับผม รังที่หนึ่งผมเป็นคนตีครับส่วนรังที่สองให้พรานเต้เต้ตีครับ พรานเต้เต้บอกขอตีรังนี้ได้ไหมเพราะหัวน้ำช่าง ใหญ่อุ้มเหลือเกินเห็นไหมทุกคน พรานเต้หัวน้ำใหญ่กว่าพรานเต้สองเท่าเลยนั่นน่ะ เอาเอาเอาคบออกจากผึ้งหน่อยได้ไหมอ่ะ เอออย่างนั้นแหละ ตัดตรงขาออกให้หมดเลยให้โล่งๆเลย สวยนางฟ้าครับผม
ให้ชมกันสวยๆครับ ชมกันเลยครับพี่น้อง ชมจะนับบาท
โอ้โหเตเอ้ยสลิทมเลยอะไร
ชมจะนับบาทเลยวะโอ้ย
อู้กบาลตึ ใหญ่เกินบรรยายครับผม สวยเกินบรรยายครับป่านี้ ป่านี้เป็นป่าที่มีว่านเขาหลงเยอะมากครับ พันเต้เยี่ยม ทำมือหน่อยพันเต้เยี่ยมเยี่ยม
ดูนะครับผมแต่งให้เห็นชัดๆโอ้โหหัวน้ำ โอ้
อุ้ยพันเต้เอ้ย
โหจูบได้ไหมหรอ
จุ๊บโอ้โห
โอ้ยทักษะออนครับโอ้โหหัวน้ำ
พ่อแม่พี่น้องดูดิ
หัวน้ำครับเป็นโศกไหมครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นไงครับพระต้นวันนี้โอ้โห
ดูดิ พรานต้นผึ้งหลวงกับลูกชายพรานเต้เต้ครับ เป็นไงทุกคนพี่ๆนานาพราน ความจนครับผม ต้องดิ้นรนเข้าป่าหาผึ้งหลวงขายครับ รังนี้ได้ขายได้กินนะครับ
เดี๋ยวปาร์ตี้อยากถ่ายมากครับขอถ่ายรูป
อาตั้งกล้องเลยตามสบายเลยครับผม
ขอสักรูปสวยๆครับ
อาเลยตามสบายเลยไม่รีบไม่ร้อน น้ำครับก็เหมือนเดิมครับผมน้ำต้องเตรียมมานะครับน้ำ ครบครับผม สวัสดีครับผมทุกคน นานาพี่พี่พราน เอฟ ทรง เอฟ ซี ที่เข้ามา ชมคลิปผมพรานต้นพึ่งหลวงกับลูกชายพรานเต้เต้ครับ รังที่สองครับผม ผมทำเป็นสองคลิปนะคลิปแรกผมตี คลิปแรกคือผึ้งอยู่กับต้นเครือเขาหลงหรือว่านเขาหลง ส่วน คลิปนี้คลิปที่สองรังที่สองให้พรานเต้ตีครับ ใหญ่มากเลยครับผม พรานเต้อยากแบกน้ำลงมาครับเลยให้ตีรังนี้ครับผม เต้ เห็นหยักข้างล่างไหมเก็บไว้นะ เอาเอาเอามือชี้ดิ ครึ่งหนึ่งข้างล่างเก็บไว้ตีรอบสอง เราปาดเอา เป็นสองแผ่นใหญ่ข้างบนเด้อเต้เด้อ ส่วนไอ้ตัวหยักข้างล่างนั้นเก็บไว้ เก็บไว้เป็นแผ่นสวยๆนั่นน่ะลงมาข้างล่างทั้งหมดเลย แล้วก็ตัด ตัดกิ่งข้างล่างข้างล่างรังผึ้งออกหน่อยนึง ให้เขาย้อยลงมา รังนี้จะเก็บไว้ตีรอบสองนะครับ เออตั้งกล้องเองสวยๆเลย
หัวน้ำชัดๆกันไปเลยทีเดียว
ผึ้งอยู่ต่ำๆครับสองรังวันนี้ รังแรกหัวน้ำได้อยู่ครับประมาณสัก สี่ห้ากิโลครับผม ถ้าเก็บไว้ตีเดือนห้าประมาณวันที่เก้าเมษายนเนี่ยโอ้ย สิบกิโลไม่อยู่ครับรังนี้ก็เหมือนกัน รังนี้ถ้าเก็บไว้ตีวันที่เก้าเมษาก็ หัวน้ำสิบกิโลก็ไม่อยู่ครับ เสียวถ้าเก็บไว้นานเสียวเพิ่งหายครับผม พอรังรังอย่าเพิ่งไปจิ้มมากตัดหัวน้ำก่อนเกสรตัดสวยๆ
นี่ครับผม หัวน้ำใหญ่ๆเลยนะครับ ดูฮะ นี่ครับผมขอตัดครับ
นั่นแหละแจ่มไหม ใกล้เลยใช่ไหม ก็อย่าลืมกดติดตามให้พรานต้นพึ่งหลวงด้วยนะครับ